จ้าเอ ดีทุกคน วันนี้เปิดเทอมวันแรกของโรงเรียนเซกา
รอแล้วก็รอเข้าแถวนะคะ เพื่อนๆในนี้เพื่อนๆเราก็มาแค่นี้
มาแค่นี้ม.6 ทุกคนมาแค่นี้
ว่ามันไม่ได้ใส่แบงค์มามึงอีเหี้ยแบบ กูมาสารคามสิวกูขึ้นเลย
มันเป็นเพียงวิ่งมานี่
สิวขึ้นแบบ
ทะเลาะกัน
ขึ้นตรงจมูก
สวัสดีวันเปิดเรียนวันแรกนะคะทุกคนเป็นไงบ้างอยากนอนมากเลย
อยากนอนมากเลย โอ้เกือบกูใส่ไอ้นั่นมาเสื้อสีเหลืองมาดีนะกูวิ่งมา
เพื่อนมีคนใส่เสื้อคู่
เออมีคนใส่เสื้อคู่
ทุกคนเจอไหม
ค่ะทุกคนแล้วก็กำลังจะเดินขึ้นห้องกันนะคะทีนี้พี่เพื่อนเราก็เดินขึ้นไปแล้ว นี่ทำไมแบบนี้เป็นแบบดูดีดูดี
ควรตัดผมไหมควรตัดผมไหม
เพื่อนๆของเรา
พัดลมอยู่ห้องกรรมการนักเรียน
เออใช่เราต้อง
ทำไมถึงเอาไปตรงนั้นนะ นะคะแล้วก็ ทุกคนมารอดูห้องของเรากันนะคะว่ามันจะสวยงามเพียงใดนะคะ เพราะว่าเราได้ทำการ ทำไมต้องมีอันนี้วะมึง
ทำดูดิ
กูรับใหม่แล้วนะเอาถือไว้หน่อย โอป้า
ก็ถ่ายแพนกล้องหลังสิ
มานี่หน่อย
เอาไม่ได้อะ เปลี่ยน แบงค์ คิดถึงเราไหม
โอ้
ร้านอยู่อ่ะ100เหรอ
เออ
โอ้โหเท่เลยอีหวาน
เอา
โหเท่โหเท่โอ้ ไปเอาสีเก้าเลยสีเก้าเท่
สวย
โอ้
ตัดผม100อยู่กรุงเทพ
เอาเป็นไปไหนวะ
100
โอ้
หัวสั่น
ได้คิดถึงครูไหม
บัว
อ้าวมันเนียนนะเพื่อน
มีไหมครับพี่
คนเราก็ขึ้นอาคารเรียนมาแล้ว หาโมเมนต์ เอ้า เพื่อนเราไปไหนหมดอ่ะ เอ๊ะมึงซื้อรองเท้าไหม ขอบคุณค่ะ ได้ไหม ทุกคน เป็นไง บรรยากาศเปิดเรียนวันแรก มันเชื่อว่าทุกคนอะนะโรงเรียนทุกคนอาจจะเปิดก่อนโรงเรียนเราแล้วก็ได้ ใช่ไหม
ทำอะไร
อาจจะเปิดก่อนหรือไม่ก็ไม่เปิดทีหลัง
พอแล้วก็ทำการจัดโต๊ะเรียน
เกลียดท่ายิ้มมันมากเลยทุกคนว่าแบบมันคนตัดผมหน้าม้าไหม
หวานทำตัวเป็นเซเลบอะ
มึงอะเซเลบเกินทำปากมันทำปากเงี้ย ยังไงก็ไม่รู้ของมันอ้าวอ่อนแออย่าอ่อนแอ
ทุกคน
ทุกคนเบนใส่กระโปรงทรงแคบมา
ยุง ทรงแคบอะไรอะไม่ใช่
หรอมันทำไมดูตึงๆวะ
ไม่ใช่
ใช่โกหกกูไม่เนียน
ไม่ใช่
ใช่
มึงเถียงคนใส่กูให้น้องกูแล้ว
อุ้ย
ทุกคนคือเอาจริงยุงเยอะมากเยอะมาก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  ดูสิ
แป๊บนึงอยากหน้าขาว
เอาเวอร์ค่ะไม่เป็นการ
Yeah, you dealing with some wet and gushy. Bring a bucket and a mop for this wet and gushy. Give me everything you
ยังค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ไปทำการกินข้าวแล้วนะคะหลังจากที่เราไม่ได้ถ่ายมานานตอนนี้ก็รอเรียนวิชาคณิตนะคะ
ใช่ค่ะตอนนี้เราก็ฟังหมอลำนะคะ
นี่ค่ะม.6 ม.6 ค่ะดู
นี่ชีวิตกู
<laughs> คุณแม่เก่าสารคาม ค่ะวันนี้นะคะเรามีหมอลำจะมานำแสดงนะคะนำเสนออ้าวล่อบิ๊ก
มากันดูดนตรีอยู่ ฟังน้ำกูบอ
มึงลองเลยเดี๋ยวกูฟังซื้อ
ยัง
ไม่จ่ายว่ารู้แล้วเราลืมอะไรอ่ะ
ยามฟ้า
เราลืมถ่ายตอนเที่ยง
สารคามบ้านอาย
ทุกคนอย่าโฟกัสสิวเรานะคะคือเราเป็นสิว
ทุกคนคือ ตัวจริงเราดูดีกว่าในรูปนะแล้วก็ในรูปเราก็ดูดีกว่าในกล้อง ไม่รู้สิเราสวยในแอป ข้อ1 ถึง 5คนเคยพาเที่ยวข้อ1 ถึง 5แล้วคนเคยพาเที่ยว
แกะอีกแล้วผมกูเนี่ย
เราต้องบอกว่าอะไร
เอาหวีมา
เราต้องมีผลงาน ที่ว่านะของหมู่
สภาเยาวชน
พวกสภาพวกอะไรเนาะ เอาหวีมา
ทำไมมีหวีทุกคนอันนี้คือช่างมัดผมของห้องเรานะคะแม้ใช้มือเป็นหวีก็ผมเราก็จะเรียบ
เบนมานี่
ทุกคนค่ะเอา
สวัสดีลูก
มีงานพลาดทีนี้ก็จะมีสอง งองอละหัวใจมันสับงองอละหัวใจมันสับ
ทุกคนค่ะ
หนุ่มสารคามน้องก็บ่อยากเว้า
ก็คือห้องเรามีทุกโหมดนะคะอันนั้นก็คือหญิงสาวดาว TikTok ค่ะ
อีเดียว
กลุ่มดาว TikTok
มึงดูอีหวานเราทำอย่างนี้ใช่ไหม
เออ <laughs> ทุกคนคะขอท่าลูกพีชขอท่าลูกพีช
เอาอันนี้ภาพตัด
นวานมา นวานมา
งองอละหัวใจมันสับงองอละหัวใจมันสับ
อันนี้คือดาว TikTok นะคะอันนี้คือ
แฟนเก่าหนุ่มสารคามอายคงบ่อยากว้าว
ไม่ไปอ่ะไม่มีอ่ะมีแต่
คอนะนะคัดคอแล้วคัดคอเนี่ยได้นะ
โย่ ได้
ค่ะ แล้วก็
คนใจ
จะพาไปดูอีกเพื่อนๆกลุ่มหนึ่งนะคะก็คือ กลุ่มคนนี้นะคะแล้วเขาก็จะเดือดดาหน่อยนะคะ คนนี้ค่ะ คนนี้คือเขาไม่ค่อยเต็มนะคะคนนี้เนี่ยค่ะแล้วพูดอะไรเขาก็จะไม่รับรู้นะคะเพราะว่าเขาใส่สาย small talk
มาขัดคองโยขัดคองโย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอันนี้ก็คือเพื่อนเพื่อนเพื่อนเฮียนโรงเรียนหลอนหน้าตัวเองมากตอนนี้ค่ะ
รอหน้ามึงอะ
<laughs> เฮ้ยทำไมทุกคนเพื่อนเพื่อนบูลลี่หน้าเราเมื่อว่าหลอนหน้าเรามันน่าหลอนตรงไหนคะก็คือไม่เข้าใจมากเลยโอเคค่ะเนี่ยคือเพื่อนเพื่อนสายอ่านนิยายของเรานะคะ
อย่ายุ่งกับกู
อุ้ยทำไมไม่ยุ่งไม่ได้หรอเอาคนนี้นะคะคนนี้ยกเป็นเพื่อนๆที่หนูรักมากที่สุดแล้วก็เป็นคนที่หนูชอบแล้วก็รักเขามากที่สุดในบรรดาเพื่อนๆนะคะทำไมหนูถึงรักเขาอะคะเพราะว่า
มันแบน
<laughs> ค่ะเพราะว่าเขาไม่สามารถสู้คนอื่นได้นะคะเพราะว่า แม้แต่จะกินของตัวเองก็ไม่สามารถยื้อเข้าไปกินได้นะคะก็คือแพทย์แดนพบกับมีมี่ <laughs> อ๋อไม่ใช่ค่ะอีฟนะคะนี่ดูค่ะ ทุกคนดูตรงนั้นของเขานะคะ
อี
<laughs> อะไร ก็ให้ดูไง
อ๋อไม่มีเนี่ยเห็นไหม
อุ๊ยเพื่อนๆอย่าตกใจไปเลยนะคะเมื่อกี้เราหันหน้าคุยกับเพื่อนแล้วนะคะเราไม่ได้หันหลังคุยกับเพื่อนนะคะเราหันหน้าแล้วค่ะเอามาค่ะก็เป็นมี่นะคะไม่ทำอะไรค่ะแดกแต่บักแอปเปิลนะคะว่าเพื่อนๆนี้กินตลอด
อยู่ไหม อยู่ไหม
โอ้โหทุกคนดูการกัดของเขาก่อนนะคะ มาจากขาดของครู ดูด้วยกินด้วย
ดูหน้า
เขากินอะไร
อันนี้เพื่อนของเรา กำลังทำการ <laughs> กินแบบแอปเปิลนะคะ
ภาษาอังกฤษวันนี้คืออะไร ได้ยินไหม
โอเคนี่คือค่ะนี่ปัญหาของคนดัดฟันกินค่ะจะกินก็ยังยากคนอื่นให้คนอื่นเขามากัดให้นะคะ คุณหน้าขี้ปากคุณหน้าขี้ปากของคุณเป็นยังไงคะ
อยากกินเนื้อของเรา
เบนมานี่จะสอนคอร์ส
ไปแล้วค่ะทุกคนตอนนี้เราขอไปเตรียมตัวไปเรียนก่อนนะคะเราก็จะรอเพื่อนๆของเรานะคะได้ไม่ได้ค่ะเดี๋ยว ดูผู้ชายแป๊บนึงอะไร ไปค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็มานั่งอยู่สนามนะคะทุกคน
ก็คือจะเลิกเรียนแล้ว
ไม่เลิกหรอกไม่อยากกลับมาเลย
แบบ มึงแบบอันนั้นมากไอ้นั่น
เห็นเฮาบอบบี้พี่บางไหมล่ะ
ก็คือเราก็มานั่งรอแล้วก็มานั่งดูผู้ชายติดบอล
ไหนอ่ะผู้ชาย
มึงบอกนักเล่ออกหน่อย
ก็บอกเขาแหละบักเฟิร์ดกะยู
ค่ะแล้วก็จะทำการประชุมสีกันสักแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็จะมึงอย่าถ่ายแนวตั้งต้องถ่ายแต่แนวนอน
ก็นี่ไง
โอ้ยมันลอยไอ้สัตว์มันสิลอย
มันมืดละไม่เห็น
ทำไมต้องอยากเข้าด้วยอ่ะ
อยากโหวตไหมอ่ะ
เอียบมึงกับเขาฟังกันข้างหลัง
พี่ก็ให้กูเขา
มึงอ่ะ
ทุกคนคะผู้ชายโรงเรียนเรากำลังเดินมาค่ะ
น้องแล้ว
อีเบดเอาเสือนักเรียน
เห็นปะ
บ่เห็น
เอ้ามันคลิก ครั้งนั้นมันดูกล้องหลังเลย เอียบ มึงกับภาพกับส่วนมันต้มอยู่เงินมีนล่ะ อยู่กลางอยู่ใจกลางพอดี มันมีเงินอยู่ส่วนอยู่ไหนมันมีเงินอีโอขนาดอยู่เงินยังอยู่เงินอีโอแต่ละหมื่นแต่ละเวียน
ว่าใส่เขาอยู่เนาะ
นั่นเจะของมันอยู่ อยู่ในเงินมึงลองโยนขืนให้เอ็นบักเจ๊ครับด้วยฮะ
ตอนนี้ก็จะพาน้องๆ ประชุมสแตนในวันกีฬาสีอันนี้ก็เป็นพี่ๆของเรานะคะ